วันนี้น้องไอจะมา วันล้างรถค่ะ
โอเค ล้างให้สะอาดเลยนะลูก
ถ้ามันไม่สะอาดแม่ทำอะไรได้ โอ้ย
ไม่ทำอะไรก็ล้างรถเสร็จแล้วก็ไปทำอะไรนะ
ฮะ
รดน้ำต้นไม้ใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ เพราะว่าต้นไม้จะได้สูง
ต้นไม้จะได้เป็นอะไรนะ
ต้นไม้มันจะเป็น สีโล
โอ้ยไม่เกี่ยวเลย สะอาดหรือยัง
อย่าง
ไหนดู ล้อรถด้วยเหรอล้างล้อล้างล้อ
ล้างที่เลย อันนี้มันจะทำเองเลยนะแม่เอาผ้ามาให้ดูหน่อย
ทำอะไรอ่ะ เอาผ้ามาทำอะไรลูก
เช็ดอันนี้แต่ว่าเขียนนะอันเนี้ย
ค่ะ เช็ดด้วยเหรอคะ
เอาวางไว้ หนูของหนูมีสองก็
มีอะไรบ้างนะ โอ้โหล้อ รถหนูทำไมมีหลายล้อจังมี4ล้อเลยเหรอ
เพราะว่าแม่หยิบให้
<laughs> สะอาดหรือยังอะไรนะอยู่หน้าตะแกรงรถนะแม่บอกว่าให้เอาออกให้หมดก่อนค่อยล้างอะไร
ไม่เอา
อันนั้นคืออะไร
ไม่เสีย
อ๋อที่ฉีดยาโอ้เปียกนะเสื้อนะมันจะโดนเสื้อหนูเปียกนะนั่นโอ้นั่นนั่นแม่ว่าแล้ว
ถอดเสื้อกระดาวออก
ไม่ถอดไม่ถอดแล้วเดี๋ยวแม่เอาไปซักให้ครั้งเดียวล้างเสร็จเราค่อยไปซักไปอาบน้ำด้วยโอเคไหม
เราจะได้ไปอะไรอ่ะ
ยังไม่รู้เลยเดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะค่ำก่อนไหมเดี๋ยวแม่พาไปเที่ยว อันนั้นทำอะไรทีนี้ ไม่ล้างรถแล้วเหรออ้าว
ล้างไม่เปียก
<laughs> เปียกหมดเลยเหรอเลยเอาเลยเล่นเลยเดี๋ยวเปียกแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปอาบน้ำ
ใส่เสื้อ
ใช่ใช่
ใส่เสื้อดูเลยไหม ใส่จริงไหม
ใส่แบบไหนเอาน้ำใส่เหรอ
ใช่
ไม่เอาน้ำใส่
หรอ
ใช่ค่ะ
อันนี้หนูเป็นคนละบ้านสีเลย
หนูระบายสีตรงไหน
ตรงนี้
ตรงนี้เหรอ
มัน ใช่
มันล้างออกไหมอ่ะ
ไม่เอา
ทำไมล้างไม่ออกอ่ะ มันเป็นสีอะไรสี เรารดน้ำต้นไม้ต่อไหมนี่
ไม่
ไหนรดต้นไหนบ้างมารดให้แม่ดูหน่อย
จะลดต้นนี้กับต้นนั้นด้วย
โอเค เลยไปเลย
ประเทศ
ไม่ใช่หนูเห็นไหมต้นมะม่วงอยู่ข้างหน้าหนูน่ะที่แม่ถามอ่ะที่แม่บอกใช่นั่นแหละต้นมะม่วง
ไม่อยากกินอ่ะ
แต่ว่ามันยังไม่ออกลูกนะ
มันยังมีลูกด้วยกับแม่ด้วย
อ้าวเหรอ
ใช่ เพราะว่าพ่อมันตายแล้ว
โอ้ยไม่เกี่ยวเลย รถแล้วตรงโน้นล่ะอยู่ตรงข้างหน้าบ้านก็มีนะต้นไม้มีเยอะนะหนูรดหมดหรือยัง
ยัง ดูแลรถอันนี้อีก
อันไหน
อันนี้ มันจะมีหนวดด้วยตรงนี้ข้างมันอ่ะ
หนวดอะไรน็อตลูกเขาไม่ใช่เรียกหนวดน็อตใช่ไหมน็อตเล็กๆนะ
ใช่ แม่ดูหนูเอาอันนี้มันใส่น้ำด้วย
มันคืออะไรอ่ะ
คือน้ำอันนี้
อืม
แม่อันนี้ให้หนูโอ้ย
เอ้ยหนูจะไปทำอะไร
นี่ดู
เปียกหมดแล้วนะพอหรือยัง
ไม่
อ่ะรดน้ำต้นไม้ต่ออีกเหรอ
หนูเก่งไหมคะ
เก่งมาก
เอ้ยเอ้ย
<laughs> มันโดนอะไร
นอน
โอ้ยเสื้อเปียกหมดแล้ว
ไม่กลับไม่เป็นไรอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปอาบน้ำ
เย่
ไหนเอาไปข้างหน้าบ้านเลยก็ได้นะ
เอ้ย
มีดอกไม้ด้วยนั่นดอกหนึ่ง
น่ะ
นั่นไง
อ๋อ
สีแดงๆน่ะเห็นไหมไม่ใช่ไหมนี่
ใช่
หนูรดน้ำไหมนี่
แต่มันดึงไม่ขึ้นอ่ะ
อ๋อน้ำมันสายยางมันแตกออกไงเพราะว่าหนูทำให้มันอันนี้เกี่ยวกัน สายมันก็เลยบีบ เดี๋ยวแม่ทำอันนี้ก่อน มันต้องเอาออกก่อน นี่
แม่หนูอยากเล่นทรายหนูอยากเล่นน้ำอ่ะ
นี่ไง นี่ไง
หนูอยาก
ไม่เอาเพราะว่าหนูไม่สบายอยู่ถ้ารดน้ำต้นไม้รดได้
เอ้ย สวัสดีค่ะวันนี้เรื่องไอขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย